สวัสดีค่ะ เรามาดูวิธีการใช้แอป ShopGenix กันเลยนะคะทุกคนค่ะ อันดับแรกเรามาเข้าที่แอป ShopGenix ที่เราโหลดมาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เข้าสู่ระบบค่ะ ด้วยเบอร์โทรศัพท์ของเราเองรหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะคะ หรือถ้าเราลืมรหัสผ่าน ถ้าลืมรหัสผ่านให้กดตรงลืมรหัสผ่านด้านล่างนะคะ แต่ถ้าจำรหัสผ่านได้ให้เข้าสู่ระบบเลยค่ะ แอปก็จะเข้าสู่ระบบแบบนี้นะคะ มาดูตรงรูปคนก่อนแล้วกันแบบแรกเราต้องมาเช็ครหัสที่ปรึกษานะคะ หรือรหัสแนะนำก่อนให้เรียบร้อย แต่ถ้าไม่มีขอรหัสที่ปรึกษาได้นะคะ หลังจากนั้นเรามากดไอคอนที่ 2 คือรูปร้านค้าค่ะ รูปร้านค้าเข้ามาเสร็จปั๊บก็จะมีจ่ายค่าน้ำจ่ายค่าไฟนะคะ เช็คเบี้ยประกันภัยรถ ประกันชีวิตนะ Safari World ยังไม่เปิดนะคะ แล้วก็จะมี Line Man เห็นไหมคะ Shopee Lazada Convi Coffee Mate 9 In Big C Agoda นะคะ แล้วก็มี TripAdvisor B2S King Power มี Top Supermarket นะคะ มีซื้อตั๋วเครื่องบินที่ไทยสมายแอร์ แล้วก็ช้อปปิ้งที่วัตสันนะคะ เราก็สามารถกดเข้าไปตามแอปต่างๆ นี้ได้เลย ถ้าใครยังไม่มีแอปเหล่านี้ให้โหลดแอปมาไว้บนมือถือก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถใช้ได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่ามี Line Man เราจะสั่งอาหาร เราก็กดไปที่ Line Man เลยค่ะ แล้วก็อ่านรายละเอียดค่ะว่าคะแนนจะขึ้นมากี่ ชั่วโมง แล้วก็เงินจะอนุมัติจ่ายคืนเรากี่วันนะคะ แล้วก็กดคำว่า continue ด้านนี้เลย เห็นไหมคะ อนุญาตนะคะ เห็นไหมคะ Line Man มาแล้ว เราก็สามารถเข้าไปสั่งอาหารได้ตามปกติเลยค่ะ เราอยู่จังหวัดไหนอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้ามี Line Man ครอบคลุม เราสามารถสั่งอาหารได้เลยค่ะ เก็บเงินปลายทางทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราอยากจ่ายค่าน้ำค่าไฟทำยังไงกดไปตรงจ่ายค่าน้ำค่าไฟเลยค่ะ เราจะจ่ายผ่าน Lazada กันนะ เราก็กด continue app เลยนะคะ เรียบร้อยจะมีเห็นไหมคะ ถ้าเป็นกรุงเทพก็จ่ายการไฟฟ้าการประปานครหลวง ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ส่วนภูมิภาคค่ะ กดเข้าไปตามนี้ได้เลยนะคะ วิธีการจ่ายดูตาม 5 ขั้นตอนนะคะ ที่เขาทำไว้ให้แล้วเรียบร้อยทำตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ นี่คือการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ มาดูต่อค่ะ ต่อเบี้ยประกันภัยรถไม่ว่าจะเป็นชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ได้หมดนะคะ กดเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ continue เข้าไปที่แอปเลยนะคะ ให้เรากรอกประเภทรถที่เราจะซื้อนะคะ ใส่รหัสสมาชิก ShopGenix ลงไป ใส่ชื่อนามสกุล ใส่เบอร์โทร ยี่ห้อรถ รุ่นรถ แล้วก็ปีจดทะเบียนนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วจะมีเจ้าหน้าที่โทรกลับมาหาเรานะคะ อย่าลืมกดคำว่าส่งตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนประกันภัยชีวิตหรือประกันสุขภาพนะคะ ก็สามารถมี ของ Samsung มีแชปแล้วก็มี FWD กดเข้าไปเช่นกันค่ะ แล้วก็ Continue App เลยนะคะเราต้องการประกันอะไรบริษัทไหนนะคะ กรอกรายละเอียดตรงนี้ลงไปเลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดส่งด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ ส่วนเราอยากซื้อของใน วัตสันในอะไรนะคะ เราก็ซื้อตรงนี้ และวิธีการใช้แอปถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจว่าจะเริ่มต้นยังไงแบบไหน กดช่องนี้เลยค่ะคำถามที่พบบ่อย คำถามที่พบบ่อยค่ะ กดลงไปเลยค่ะ เสร็จปั๊บจะมีไอคอนเห็นไหมคะ ฟังก์ชันการใช้แอป Android หัวเว่ยดาวน์โหลดไม่ได้ ลืมรหัสผ่านทำยังไง อยากอัปเกรดทำยังไงช้อปปิ้งแล้วยัง cashback ยังไม่เข้าทำยังไง เอาสินค้าไปขายทำยังไง เอาลิงก์ให้เพื่อนทำยังไง ดูกรอบทำตำแหน่งนะคะ เนี่ยค่ะเราอัปโหลดเอกสารเพื่อรับคอมมิชชั่นคืน ในส่วนนี้ได้หมดเลยค่ะทุกคนค่ะ กดเข้าไปตรงคลิกค่ะ ยกตัวอย่างเช่น นี่เลย เห็นไหมคะ ก็จะมี YouTube อธิบายรายละเอียดทั้งหมดเลยค่ะทุกคน ในส่วนร้านค้าจบไปแล้วนะคะ เรามาดูในช่องรถเข็นค่ะ รถเข็นมีสินค้าอะไรให้เราช้อปปิ้งบ้าง สินค้าแบรนด์ดังค่ะ ซึ่งมีดาราเป็นพรีเซนเตอร์มากมายนะคะ กดสั่งซื้อเข้าไปเลยค่ะ ถ้าวันนี้เราอยากเป็นนักธุรกิจเรามาเลือกสินค้าในเซ็ตอัปเกรดได้เลยนะคะ เรามาดูหมวดสินค้าทั้งหมดค่ะ จะมีสินค้าทั้งเซ็ตอัปเกรดและสินค้าในครัวเรือน ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าถูกกว่า ห้างดังๆข้างนอกแน่นอนค่ะ มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ในครัวเรือนกระทะนะคะผงซักฟอกค่ะทุกคน ซอสปรุงรสนะคะนี่เลยซันซิล นะคะ บัตรเติมน้ำมันรถค่ะทุกคน บัตรเติมน้ำมันรถมีในสินค้าครบทุกหมวดในนี้แล้วได้เลยนะคะนี่เลยมีน้ำยาปรับผ้านุ่มมีบริดเอ็กเซล หรือมียาสีฟันคอนเกตทุกคนจ๋าที่นี่ถูกกว่าข้างนอกแน่นอนค่ะ สินค้าทั่วไปมีอะไรมีสินค้าโปรโมชั่นมีบัตรเติมน้ำมัน เราอยากดูบัตรเติมน้ำมันเรากดลงไปบัตรเติมน้ำมันเลยค่ะ ตอนนี้เราสามารถซื้อได้ส่วนลดตามตำแหน่งของเรานะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้กับปั๊มเชลนะคะปั๊มเชลปั๊มเดียวเท่านั้นในตอนนี้นะสินค้าเครื่องใช้ในบ้าน ความงาม อาหารเสริม สินค้าแม่และเด็กค่ะ แม่ค้าออนไลน์นะสินค้าขายดีมีอะไรบ้างสินค้าทั้งหมดค่ะ อันนี้ลูกค้าสามารถช้อปปิ้งจ่ายเงินรอรับสินค้าที่บ้านได้เลยค่ะ ลองไปช้อปปิ้งกันดูนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าช้อปปิ้งที่แอป ShopGenix มีแต่คุ้มและก็คุ้มค่าจริงๆค่ะ